สวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี Channel ได้นำเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังเช่นเคย สำหรับวันนี้ขอเสนอในหัวข้อ แม่นราวตาเห็นณสถานที่นี้ กรุงเทพมหานคร เมืองในตำนาน เกิดขึ้นแล้วทุกสถานการณ์ที่ผ่านมา 9 พฤษภาวันแรกนาขวัญ พระโคกินน้ำหญ้าเหล้า ถ่ายชัดทุกปีไม่มีพลาด ท่านผู้ฟังครับ ก่อนที่ประเทศไทยของเรา จะผ่านมาถึงยุคปัจจุบัน ที่มีกรุงเทพมหานครเป็นเมืองหลวง และมีจังหวัดทั้งหมด 77 จังหวัด ซึ่งจังหวัดล่าสุดของไทยที่ถูกยกเลิก คือจังหวัดพระนคร เป็นจังหวัดในอดีตของประเทศไทย ตั้งอยู่ทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา จังหวัดพระนคร มีอายุอยู่ในช่วงพ.ศ. 2408 ถึง 2515 ก่อนที่จะถูกยุบรวมกับจังหวัดธนบุรีกลายเป็นกรุงเทพมหานครในปัจจุบัน ครับ จังหวัดพระนคร ก่อตั้งขึ้น เมื่อพ.ศ. 2408 มีเขตการปกครอง 13 อำเภอ โดยมีฐานะเป็นอำเภอชนะสงคราม ขึ้นกับกรมนครบาล ที่มีที่ว่าการอำเภอตั้งอยู่ที่ถนนจักรพงษ์ ติดกับวัดชนะสงครามด้านเหนือ ในวันที่ 15 ตุลาคม 2458 ได้มีประกาศยกเลิกอำเภอชั้นในเดิม และตั้งอำเภอชั้นในขึ้นใหม่ 25 อำเภอ ต่อมาในวันที่ 12 มีนาคม 2471 ได้มีการรวมพื้นที่อำเภอพาหุรัตน์ อำเภอสำราญราษฎร์ อำเภอพระราชวัง และอำเภอชนะสงครามเป็นอำเภอเดียวกัน เรียกว่า อำเภอพระนคร ตามประกาศยุบรวมอำเภอและกิ่งอำเภอ ในจังหวัดพระนครและธนบุรี ภายหลัง ก็ได้ยุบอำเภอสามยอด และอำเภอบางขุนพรหมเข้ามารวมด้วย และในปีพ.ศ. 2515 ได้มีประกาศคณะปฏิวัติจัดระเบียบการปกครองในเขตนครหลวงใหม่ อำเภอพระนครจึงได้รับการเปลี่ยนแปลงฐานะ เป็นเขตพระนครกรุงเทพมหานคร จังหวัดธนบุรีเป็นจังหวัดในอดีต ที่อยู่ทางฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา ตรงข้ามกับจังหวัดพระนคร ครับ จังหวัดธนบุรีมีมาตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรี จนกระทั่งพ.ศ. 2514 ได้มีการรวมจังหวัดธนบุรีกับจังหวัดพระนคร เป็นนครหลวงกรุงธนบุรี และถูกเปลี่ยนชื่ออีกครั้งเป็นกรุงเทพมหานคร เมื่อปีพ.ศ.
2515 ในช่วงเวลาที่ยังเป็นจังหวัดธนบุรีนั้นนะครับ จังหวัดนี้มีอำเภอจำนวน 9 อำเภอ ได้แก่ อำเภอราชคฤห์ อำเภอหงสาราม อำเภอบุพาราม อำเภอตลิ่งชัน อำเภอบางกอกน้อย อำเภอบางขุนเทียน อำเภอภาษีเจริญ อำเภอหนองแขม และอำเภอราชบูรณะ ท่านผู้ฟังครับ กรุงเทพมหานคร กลายเป็นเมืองหลวงของประเทศไทยมายาวนาน และมีเหตุการณ์หนึ่งที่จัดขึ้นที่กรุงเทพมหานครเป็นประจำในวันพืชมงคล นั่นก็คือ พิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ ซึ่งวันพืชมงคลปี 2568 นี้ พิธีจดพระนางคันแรกนาขวัญตรงกับวันที่ 9 พฤษภาคม 2568 วันพืชมงคล วันนี้ถือว่าเป็นวันหยุดราชการ ที่หลายคนจะได้พักผ่อนอยู่บ้าน แต่จะมีสักกี่คนครับที่รู้รายละเอียดและความหมาย หรือรู้ความเป็นมาเป็นไป ของวันพืชมงคลอย่างแท้จริงบ้าง ครับ วันพืชมงคล คือวันที่กำหนดพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ เป็นพระราชพิธีเก่าแก่มาแต่โบราณ ที่สร้างเสริมขวัญและกำลังใจแก่เกษตรกรของชาติ เพื่อเป็นการระลึกถึงความสำคัญของเกษตรกรที่มีต่อเศรษฐกิจไทย โดยการจัดพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ มีสืบเนื่องมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ซึ่งพระราชพิธีนี้จะกระทำที่ท้องสนามหลวง ประกอบด้วย2พระราชพิธี คือพระราชพิธีพืชมงคล และพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ พิธีพืชมงคล เป็นพิธีทำขวัญเมล็ดพืชพันธุ์ต่างๆ เช่นข้าวเปลือกเจ้า ข้าวเหนียว ข้าวเจ้า ข้าวโพด งา ถั่ว เผือก มัน เป็นต้นครับ โดยมีจุดมุ่งหมายที่จะให้เมล็ดพันธุ์เหล่านี้ปราศจากโรคภัย และให้อุดมสมบูรณ์เจริญงอกงามดี พิธีที่สองคือพิธีแรกนาขวัญ เป็นพิธีเริ่มต้นการไถนา เพื่อหว่านเมล็ดข้าว โดยมีจุดมุ่งหมายที่จะให้เป็นอาณัติสัญญาว่าบัดนี้ฤดูกาลแห่งการทำนาและเพาะปลูกได้เริ่มขึ้นแล้ว พระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ หรือเรียกสั้นๆว่าพิธีแรกนา เป็นพระราชพิธีที่มีมาแต่โบราณ ตั้งแต่ครั้งสุโขทัยเป็นราชธานี ซึ่งในสมัยนั้นพระมหากษัตริย์ไม่ได้ลงมือไถนาเอง เป็นแต่เพียงเสด็จไปเป็นองค์ประธานในพระราชพิธีเท่านั้น ครั้นถึงสมัยกรุงศรีอยุธยา พระมหากษัตริย์ไม่ได้เสด็จไปเป็นองค์ประธาน แต่จะมอบอาญาสิทธิ์ให้ โดยทรงทำเหมือนอย่างออกอำนาจจากกษัตริย์ และจะทรงจำศีลเงียบ3 วัน ซึ่งวิธีนี้ได้ใช้ตลอดมาถึงปลายสมัยกรุงศรีอยุธยา ต่อมาสมัยรัตนโกสินทร์รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่ง ก็ได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เป็นผู้ประกอบพิธี พระราชพิธีแรกนาขวัญแทนพระองค์ และไม่ได้ถือว่าเป็นพิธีหน้าพระที่นั่ง เว้นแต่มีพระราชประสงค์จะทอดพระเนตร สถานที่ประกอบพิธีในตอนแรกๆจึงไม่ตายตัว แล้วแต่จะทรงกำหนดให้ ครั้นสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพิธีสงฆ์เพิ่มขึ้น ในพระราชพิธีต่างๆทุกพิธี ดังนั้นพระราชพิธีพืชมงคล จึงได้เริ่มมีขึ้นแต่บัดนั้นมา โดยได้จัดรวมกับพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ และมีชื่อเรียกรวมกันว่าพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ ส่วนพิธีกรรมนอกเหนือจากการทำให้เป็นตัวอย่างตามที่ทรงจำแนกไว้3อย่าง โดย2อย่างแรกที่ว่า อาศัยคำอธิษฐานเอาความสัตย์เป็นที่ตั้งบ้าง การทำซึ่งไม่มีโทษ นับว่าเป็นการสวัสดิมงคลตาม ซึ่งมาในพระพุทธศาสนาบ้าง ทรงหมายถึงพิธีมงคล อันเป็นพิธีสงฆ์ที่กระทำ ในวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่ว่า บูชาเซ่นสรวงตามที่มาทางไสยศาสตร์บ้าง ทรงหมายถึง พิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ อันเป็นพิธีพราหมณ์ ดังนั้นจึงพอจะสรุปความมุ่งหมายอันเป็นมูลเหตุ ให้เกิดพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญนี้ได้ว่าพิธีแรกนาขวัญ มุ่งหมายที่จะให้เป็นตัวอย่างแก่ราษฎร เพื่อชักนำให้มีความมั่นใจในการทำนา อันเป็นอาชีพหลักที่สำคัญของคนไทยที่มีมาแต่ช้านาน สืบมาจนปัจจุบัน ยังคงเป็นอยู่อย่างนั้น เพราะการเกษตรซึ่งมีการทำนาเป็นหลักนั้นเป็นสิ่งสำคัญแก่ชีวิตความเป็นอยู่และเศรษฐกิจของประเทศทุกสมัย ส่วนวันประกอบพิธีนั้นต้องเป็นวันที่ดีที่สุดของแต่ละปี ประกอบด้วย ข้างขึ้นข้างแรมฤกษ์ยามให้ได้วันเป็นอุดมฤกษ์ตามตำราโหราศาสตร์ แต่ต้องอยู่ในระหว่างเดือน 6 เพราะเดือนนี้ เริ่มจะเข้าฤดูฝน เป็นระยะเวลาที่เหมาะสมสำหรับเกษตรกรชาวไร่ชาวนาจะได้เตรียมทำนาครับ เมื่อโหรหลวงคำนวณแต่วันอุดมมงคลพระฤกษ์ที่จะประกอบพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญแล้ว สำนักพระราชวัง จะได้ลงไว้ในปฏิทินหลวง ที่พระราชทานในวันขึ้นปีใหม่ของทุกปี และได้กำหนดไว้ว่า วันใดเป็นวันพืชมงคล วันใดเป็นวันจรดพระนางคันแรกนาขวัญ พระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญแต่เดิมมาทำที่ทุ่งนาพญาไทเมื่อได้มีการฟื้นฟู พระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญขึ้นใหม่ จึงได้จัดให้มีขึ้นที่ท้องสนามหลวง ทั้งนี้วันแรกนาขวัญเป็นวันสำคัญของชาติ คณะรัฐมนตรี จึงมีมติให้หยุดราชการ1 วัน และมีประกาศให้ชักธงชาติตามระเบียบทางราชการ พระราชพิธีพืชมงคล เป็นพิธีทำขวัญพืชพันธุ์ธัญญาหารที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงอธิษฐานเพื่อความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ธัญญาหาร แห่งราชอาณาจักรไทย ซึ่งข้าวที่นำทำพิธีพืชมงคลนั้นเป็นข้าวเปลือก มีทั้งข้าวเจ้าและข้าวเหนียว นอกจากนี้แล้ว ก็ยังมีเมล็ดพืชต่างๆรวม 40 อย่าง ซึ่งแต่ละอย่างบรรจุถุงผ้าขาว และยังมีข้าวเปลือกที่หว่าน ในพิธีแรกนาขวัญ บรรจุกระเช้าทองคู่หนึ่งและเงินคู่หนึ่ง เป็นข้าวพันธุ์ดีที่โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ปลูกในสวนจิตรลดา และพระราชทานมาเข้าพิธีพืชมงคล โดยพันธุ์ข้าวพระราชทานนี้ จะใช้หว่านในพิธีแรกนาส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งที่เหลือ ทางการจะบรรจุซองแล้วส่งไปแจกจ่ายแก่ชาวนาและประชาชนในจังหวัดต่างๆให้เป็นมิ่งขวัญและเป็นสิริมงคล แก่พืชพันธุ์ที่จะเพาะปลูกในปีนี้ ครับทั้งนี้พระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญในปัจจุบันนี้ ได้ดำเนินตามแบบอย่างโบราณราชประเพณี เว้นแต่บางอย่างได้มีการดัดแปลงให้เหมาะแก่กาลสมัย เช่นพิธีของพราหมณ์ ก็มีการตัดทอนให้เหลือน้อยลง พญาแรกนา ก็ให้ตกเป็นหน้าที่ของปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ส่วนเทพีนั้นให้คัดเลือกจากข้าราชการสตรีโสด ในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ระดับ 3-4 คือชั้นโทขึ้นไป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ได้เสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรพระราชพิธีทุกปี มีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ทูตานุทูตและประชาชน มาชมการแรกนาเป็นจำนวนมาก สำหรับการประกอบพิธีนั้น ก็จะถูกกำหนดขึ้นโดยโหรหลวง ในระหว่างพิธีอันสวยงามนี้ ก็จะมีการทำนายปริมาณน้ำฝน ในช่วงฤดูฝนที่กำลังจะมาถึง และแล้วพญาแรกนา ก็จะทำการเลือกผ้าสามผืน ที่มีความยาวต่างขนาดกันตามชอบใจ ผ้าทั้งสามผืนนี้จะดูคล้ายกัน ถ้าพญาแรกนาเลือกผืนที่ยาวที่สุด ทายว่า ปีนี้ปริมาณฝนจะมีน้อย ถ้าเลือกผืนที่สั้นที่สุด ทายว่าปีนี้ปริมาณน้ำฝนจะมาก และถ้าเลือกผืนที่มีความยาวปานกลาง ทายว่า ปีนี้ปริมาณน้ำฝนพอประมาณ ครับหลังจากสวมเสื้อผ้าที่เรียกว่าผ้านุ่งเรียบร้อยแล้ว พญาแรกนาก็จะไถลงไปบนพื้นที่ท้องสนามหลวง ด้วยพระนางคันสีแดงและสีทอง ซึ่งลากโดยพระโคผู้สีขาว ตามขบวนด้วยเทพีทั้งสี่ ผู้ซึ่งหาบกระเช้าทองและกระเช้าเงิน ที่บรรจุด้วยเมล็ดข้าวเปลือก นอกจากนี้ก็มีคณะพราหมณ์เดินคู่ไปกับขบวน พร้อมทั้งสวดและเป่าสังไปพร้อมกัน เมื่อเสร็จจากการไถแล้ว พระโคก็จะได้รับการป้อนพระกยาหารและเครื่องดื่ม7ชนิด คือเมล็ดข้าว ถั่ว ข้าวโพด หญ้า งา น้ำ และเหล้า ไม่ว่าพระโคจะเลือกกินหรือดื่มสิ่งใด ไทยว่าปีนี้จะอุดมสมบูรณ์ ด้วยสิ่งที่พระโคเลือกนั้น เมื่อเสร็จพิธีแล้ว ประชาชนจะพากันแย่งเก็บเมล็ดข้าว ที่หว่านโดยพระยาแรกนา เพราะว่าเมล็ดข้าวนี้ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อันจะนำมาซึ่งความอุดมสมบูรณ์ และเป็นสิริมงคลแก่ผู้ที่มีไว้ครอบครอง ชาวนาก็จะใช้เมล็ดข้าวนี้ ผสมกับเมล็ดข้าวของตน เพื่อให้พืชผลในปีที่จะมาถึงนี้อุดมสมบูรณ์ พระโคที่ใช้ในพระราชพิธีจะต้องมีลักษณะที่ดี ขาดเกินไม่ได้ คือหูดี ตาดี แข็งแรง เขาทั้งสองตั้งตรงสวยงาม พระโคแต่ละคู่ต้องสีเหมือนกัน ซึ่งจะมีการคัดเลือกพระโคเพียงสองสีเท่านั้นครับ คือสีขาวสำลีและสีแดงน้ำตาล และเจาะจงแต่เพศผู้เท่านั้น โดยต้องผ่านการตอนเสียก่อนด้วย ท่านผู้ฟังครับ นับตั้งแต่ปีพ.ศ. 2509 เป็นต้นมา คณะรัฐมนตรีได้ประชุมปรึกษาลงมติ ให้วันพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ เป็นวันเกษตรกรประจำปีอีกด้วย ทั้งนี้เพื่อผู้ที่มีอาชีพทางการเกษตร เพื่อระลึกถึงความสำคัญของการเกษตร และร่วมมือกันประกอบพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่อาชีพของตน สำหรับพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ ปี 2568 นี้ จัดพิธีพราหมณ์ณ มณฑลพิธีสนามหลวง โดยมีนายประยูร อินสกุล ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทำหน้าที่พญาแรกนา ตามฤกษ์พิธีไถหว่าน ระหว่างเวลา 8:09 น.ถึง 8:39 น.โดยปีนี้นะครับ มีเทพีคู่หาบทอง ได้แก่ นางสาวปนัดดา เปี่ยมมอน นักวิเคราะห์นโยบายและแผน ชำนาญการพิเศษ และนางสาวภัทรประภา มินริน นักวิชาการส่งเสริมการเกษตร ชำนาญการ กรมส่งเสริมการเกษตร ส่วนเทพีคู่หาบเงินได้แก่ นางสาวธีรดา วงกุดเลาะ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ กรมส่งเสริมการเกษตร และนางสาววราพร วิไลมาศ เจ้าพนักงานธุรการปฏิบัติงาน กรมวิชาการเกษตรครับ สำหรับพระโคแรกนาขวัญ1คู่ ได้แก่ พระโคพอ พระโคเพียง และพระโคสำรอง ได้แก่ พระโคเพิ่ม พระโคพูน เป็นโคพันธุ์ขาวลำพูน มีสีผิวขาวอมชมพู ขนสีขาวสะอาด ทางลำตัวไม่มีจุดด่างดำ หรือสีอื่นบนลำตัว เขามีสีขาว ลำตัวเป็นลำเทียน เขาทั้งสองข้างมีลักษณะโค้งสวยงาม ดวงตาแจ่มใส สีน้ำตาลอ่อน ขนตาสีชมพู บริเวณจมูกขาว กลีบสีขาว ขนหางเป็นพวง สีขาวยาว ลำตัวช่วงขาหลังและกลีบ มีความสมบูรณ์แข็งแรง เวลายืนและเดินสง่า สำหรับพันธุ์ข้าวทรงปลูกพระราชทานที่จะแจกจ่ายในปีนี้ ประกอบด้วย พันธุ์ข้าวนาสวน 6,000 พันธุ์ข้าวนาเหนียว 2,000 น้ำหนักรวม 2,743 กิโลกรัม ท่านผู้ฟังครับ พระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ ถือเป็นหนึ่งในพิธีสำคัญของชาติไทย ที่สืบทอดมาแต่โบราณ แต่ยังคงความหมายลึกซึ้งมาจนถึงปัจจุบัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับพี่น้องเกษตรกรไทย ซึ่งเปรียบเสมือนกระดูกสันหลังของชาติ พิธีนี้เป็นเสมือนสัญลักษณ์แห่งความหวัง และการเริ่มต้นฤดูกาลเพาะปลูกใหม่ ซึ่งเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ ในปีนี้พระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ ประจำปีพุทธศักราช 2568 จะจัดขึ้นในวันศุกร์ที่ 9 พฤษภาคม ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวง จึงขอเรียนเชิญท่านผู้ฟังทุกท่าน ร่วมรับชมและร่วมเป็นส่วนหนึ่งของความศักดิ์สิทธิ์ และความงดงามแห่งขนบธรรมเนียมประเพณีไทย ที่ผ่านการถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์ และสื่อออนไลน์ทุกช่องทางอย่างพร้อมเพรียง เนื่องในโอกาสอันเป็นสิริมงคลนี้ ขออำนวยพรให้พี่น้องเกษตรกรไทย ทั่วทุกภูมิภาค จงประสบแต่ความสุข ความเจริญ มีสุขภาพแข็งแรง มีกำลังกาย กำลังใจ ในการประกอบอาชีพเกษตรกรรม ซึ่งเป็นอาชีพที่สุจริต และทรงคุณค่าอย่างยิ่ง และขอให้ปีนี้ท่านทั้งหลายได้รับผลผลิตที่ดี มีคุณภาพ และอุดมสมบูรณ์ เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจของชาติไทยให้มั่นคงยิ่งขึ้นไป ขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูลที่ได้นำเรื่องราวดีๆมาเผยแผ่เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ขอทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ